สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องฟ้านะคะ นางฟ้าฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังปั่นราชรถนะคะ แต่ไม่ใช่แบรนด์ฟอร์ดนะคะ <laughs> ปั่นจักรยานไปที่ข้างหลังโรงแต่งนะคะ
ช่วยเบรกหน่อยดิมันไม่มีเบรก
จับเลย โอเคค่ะ
ขาดิเราคนหลังก็นั่งมาทำไมไม่
ซึ่ง น้อยหนูบอก ไปแล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็มีรถหล่อๆให้พี่ๆชมเยอะมากเลยนี่ข้างหลังฟ้า โอ้ชุดเหล็กนะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นส่วนลด 100,000 บาทอยู่นะคะพี่ๆและถ้าอยากออกแบบสีแบบนี้ก็สามารถทำได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกแบบเป็นสีม่วง สีชมพู สีขาว สีดำดำด้านดำเงานะคะ คือทำได้หมดเลยนะคะพี่ๆก็คือคันนี้หล่อมากๆเลย อ๋อกำลังถอยหลัง หล่อมาก คือเขามีความแบบว่ามันม่วงมากเลยนะคะพี่ๆคันนี้ก็คือใครเห็นก็ต้องหยุดมองนะคะ ขนาดเซลล์เองยังหยุดมองเลยนะคะพี่ๆแล้วก็วันนี้นะคะ น้องฟ้า <coughs> นะคะก็ พามาชมรถหล่อๆกันเยอะแยะมากๆเลยอ่ะขออนุญาตกลับกล้องนะคะ พี่มาที่คันแรกคันนี้ดีกว่าเคยเห็นน้องฟ้าทำไปแล้วนะคะ แต่อันนี้จะเป็นทำของตัวแพลตินัมเนาะแต่ตัวนี้เป็นของ เบรกนะคะเขาเรียกว่าจัดใหม่ เอาจริงๆแทบตอนนี้เริ่มสับสนแล้วนะ เพราะว่าคนแต่งแบบนี้เยอะมากนะคะ ต้องเรียกว่าสไตล์ยอดฮิตในปี 2025 หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนแรกค่ะเอ๊ะ คันนี้เหมือนทำไปแล้ว พอมาดูสีเบรกดีๆนะคะล้อแม็กดีๆนะคะ คันนี้นะคะ มาใหม่นะคะ พี่ๆก็คือแต่งนะคะชุดดำด้านนะคะ ของแบรนด์ของรุ่นแพลตินัมนะคะล้อแม็กก้านวายค่ะ ใส่เบรกสีส้มจิบเจ็บจี๊ดนะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะทำด้วยแล้วก็ wrap สีเทาซาตินนะคะหล่อมากๆเลย เดี๋ยวเรามาอัปเดตรถให้พี่ๆกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะเราจะต้องเตรียมไปส่งและ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันสำหรับตัวไทเทเนียมนะคะของพี่ทีนะคะ ก็ ข้างล่าง wrap ด้วย คันนี้นะคะก็ อ้าวกระจังหน้า เฮ้ย ใช่เหรอ ดูเลขวิน แต่ล้อแม็กใช่นะดีเซนติ ยังไม่ได้ wrap กับเปลี่ยนกระจัง อันนี้เหรอ ไม่ใช่นี้นี่ ไม่ใช่กระจังหน้า ไม่ใช่อันนี้ที่หนูคุยกระจังผิดใส่กระจังหน้าผิด กระจังหน้ามันต้องเป็นไอตัวนี้
ไวๆเลย
ใช่ ข้างหน้าไม่ใช่ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฟ้าพานี่มันต้องเป็นหนูสั่งอันนี้ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะโหมีข้อพิดีนะ วันนี้เข้ามาที่โรงแต่งเดี๋ยวฟ้าพามาดูคันอื่นก่อนค่ะ มาดูคันนี้กันดีกว่าสำหรับสีขาวมุกนะคะ กับเอเวอเรสต์นะคะ คันนี้เป็นเอเวอเรสต์ดูซิเอเวอเรสต์สปอร์ตนะคะพี่ๆ เป็นนี้น้องฟ้าจัดโปรโมชั่น ชุดแต่งรอบคันนะคะ ได้ตรงส่วนไหนบ้าง ตรงส่วนแรกเลยนะคะ ได้ตรงส่วนกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าเวกเตอร์นะคะ ใส่โลโก้มามัสแตงนะคะหล่อๆแบบนี้เลยเพื่อโชว์โลโก้ของฟอร์ดนะคะ ชุดแต่งเวกเตอร์นะคะ ก็คือเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะล้อแม็กก้านวายแล้วก็ยางของดีเซนตินะคะ ตัวนี้ทำการ wrap หลังคาครึ่งหนึ่งด้วยนะคะ พี่ๆคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการแรปเตอร์ตอนนี้แรปเตอร์ขาดตลาดมากเลยนะทุกคนลงมาแค่ถ้าโฉมใหม่ของปี 2025 นะคะ ลงมาแค่100กว่าคันเองนะคะ พี่ๆค่ะเรียกว่าเป็นรถที่ตามหารถที่มีความต้องการสูงมากเลยนะคะ ช่วงนี้ หรือว่าถ้าใครบอกว่าอยากได้แรปเตอร์แต่ เขาเรียกว่าอุ้ยน้องฟ้าแรงจังเลย แปลงหน้าแรปเตอร์ก็มีนะคะ อันนี้น้องฟ้าพามาดูการแปลงหน้าค่ะ นี่ เป็นการแปลงหน้าแรปเตอร์นะคะ อันนี้ทำซุ้มล้อกว้างขึ้นเนาะก็คือดูหล่อและโดดเด่นมากๆเลยนะคะ พี่ๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เดี๋ยวที่จริงวันนี้น้องฟ้าต้องมาแก้งานด้วย เพราะว่า ทางช่างติดอุปกรณ์ให้ลูกค้าผิดเขินเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำการแก้ไขให้ได้นะคะ ก็คือฟ้าก็คือเข้าแบบ real time เนี่ยแหละค่ะ เพื่อจะมาดูนะคะว่า <coughs> ลูกค้านะคะ ขาดอะไรบ้างหรือต้องการอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวรถเตรียมส่งและต้องมาเช็ครถกันนะคะ ว่าเสร็จแล้วหรือยังนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยว อีกสักพักนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้ามาไลฟ์สดใหม่นะคะ รอสักครู่นิดนึง เดี๋ยววันนี้ พาไปดูรถลูกค้าก่อนค่ะ